ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ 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 ทำไมอ่ะก็เกาะแน่นจังอ่ะก็เกาะแน่นจังอ่ะทำไมอ่ะ เอายังไงเอายังไงกู เอา เอา เกาะเป็นลูกลิงเลยเอายังไง เกาะเป็นลูกลิงเลยยังไงเฮ้
ยายเหมย
เกาะเป็นลูกลิงเลยยังไง
ยายเหมย
เอายังไงทีนี้ เอากลัวหล่นหรือยังไงที่เกาะอยู่เงี้ยฮะ จะมาหลับท่านี้ไม่ได้นะ จะหลับท่านี้ไม่ได้นะเฮ้มันสบายหรือยังไง นะ อยู่ท่านี้สบายไงไอ้นี่ท่าเกาะโอ้โหเล็บคมจัด เล็บคมจัด เกาะอยู่กึกเลยอ่ะ
ยายเหมยเรียกยายเหมยเป็นยายแล้ว
เกาะอยู่กึกเลยอ่ะ
ยายแล้ว
เกาะอยู่กึกเลยอ่ะ
เป็นยายแล้วเรียกยายเหมย
เกาะอยู่เลยอ่ะเอายังไงนี่อ่ะ เอ๊ะ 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 แมวหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่ยายเหมย ยายเหมยโอ้โหนมเว้ยนมอยู่เนี่ยนมอยู่เนี่ยนมอยู่เนี่ยนมให้ลูกกินอยู่เนี่ย
แมวหรือตัวอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ นี่เป็นแมวหรือเป็นตัวอะไรอันนี้ ฮะไอหนึ่งเป็นแมวหรือเป็นตัวอะไรแมวอะไรตัวอย่างนี้ ฮะ แมวอะไรตัวอย่างนี้ฮะ ไอหนึ่งเป็นแมวอะไรทำไมตัวแบบนี้แล้ว
เนี่ยเป็นยายเนี่ยนมยานก็เป็นยายเลยเนี่ยเป็นยายเลยเนี่ย
ทำไมตัวเล็กจังแล้ว ฮะทำไมตัวเล็กจังแล้ว ทำไมหนูตัวเล็กจังอ่ะฮะ
แม่เล็ก
ทำไมหนูตัวเล็กจังแล้ว จะโตอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่จะโตอีกบ้างหรือเปล่า
ฮะ
คุณจะเอาชบาไปอยู่ด้วยไง
ไอ้หนูจะโตอีกหรือเปล่า
มันไปไม่อยู่หรอก แผลบแผลบอย่างนี้
ดูหน้าที่หน้ายังไงเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยหน้ายังไงเนี่ยหน้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่แมวหน้าอย่างก็ไม่ใช่แมว หน้าเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะหน้าไอ้หนูเป็นตัวอะไรเนี่ย บอกมาสิว่าไอ้หนูหน้าตัวยังไง หนูเป็นแมวหรือหนูเป็นกระรอก หรือเขาเรียกว่าตัวอะไรนะอย่างเงี้ย หน้าเล็กๆเนี่ยหูตั้งๆเนี่ยหูสีเดอย่างเงี้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกตัวอะไรเนี่ยฮะ เนี่ย อ่ะ ตัวอะไรนี่เล็บก็คมเกาะอยู่กึกเลยนี่เอา
ไหลขึ้นแล้ว
อ่ะดูสิเอายังไง ยังไงสิอ่ะ
โอ้โหนี่โอ้โหห่วงจัดลูกมึงอะ
ทำไมอ่ะขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม ฮะ ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม ฮะ เนี่ยแม่ก็เฝ้ารออยู่นี่แม่ก็ห่วงจัด แม่ก็ห่วงจัด เอาเกาะขึ้นไปทำไมอ่ะเอายังไงเนี่ยเอายังไงแล้วเนี่ยเอา ยังไงเนี่ย เป็นตัวอะไรเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย เกาะขึ้นอย่างกับลิงเลยเนี่ย <laughs> ไปแล้วเดินไปแล้ว ลิงหรือแมวบอกมาว่าเป็นลิงหรือเป็นแมว เนอะเป็นลิงหรือเป็นแมว บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเป็นตัวอะไรลิงหรือแมว เกาะขึ้นมาอยู่อย่างนี้เลยไง โอ้โห สบายสบาย สบาย เอาเกาะขึ้นไป เกาะขึ้นไป
ยายเหมย ต้องเป็นยาย
เอายังไง เอายังไงนี่
ยายเหมย
เอายังไงทีนี้
ยายเหมย
เอายังไง เอานน เอาเกาะขึ้นไปแล้วจะร้องกันไง
เนี่ยนมก็อยู่เนี่ยนมมีนมด้วย
<laughs> ตัวอะไรอย่างนี้ฮะ ตัวอะไรอย่างนี้ ตัวอะไรอย่างนี้
ไอ้แดงมึงกล้าไง
กัน